สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ สามคนร้ายล่อลวงเด็กหญิงกะเหรี่ยงวัย สิบห้า ปีบีบคอกระทำชำเรากลางดึก จังหวัดตากจัดประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พิจารณาแผนยุทธศาสตร์ สาม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รองนายกเทศมนตรีลงพื้นที่ตรวจการติดตั้ง และจัดทำบ่อดักขยะและไขมัน ในอาคารที่สร้างขึ้นใหม่ในพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด จังหวัดตากจัดประชุมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พิจารณาแผนยุทธศาสตร์ สาม ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ในฐานะประธานกรรมการบริหารศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริหารศาล ณ ห้องประชุมสายประทีปชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดตาก เพื่อร่วมกันพิจารณาวางแผน กำหนดแนวทางการดำเนินกิจการของมูลนิธิ ตามแผนยุทธศาสตร์ สาม ปี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยที่ประชุมได้พิจารณาโครงการจัดสร้างวัตถุมงคล รูปหล่อพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยให้โรงหล่อพระช่างหมีจังหวัดนครสวรรค์ ดำเนินการจัดสร้าง และจังหวัดตากจะขอความร่วมมือไปยังกรมธนารักษ์ เพื่อจัดสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตามชนิด และกำหนดทำมหาพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ที่ประชุมได้พิจารณาแผนยุทธศาสตร์ด้านทุนนิธิบำรุงโบราณสถานวัดดอยข่อยเขาแก้วเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานพัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้สั่งการให้ทุกฝ่ายจัดลำดับความสำคัญในการดำเนินงานตามแผนในแต่ละยุทธศาสตร์การแสดงรายรับรายจ่ายควรมีการกำหนดตัวชี้วัดของแผนยุทธศาสตร์ด้วยและเห็นควรปรับบางกิจกรรมเนื่องจากงบประมาณในการดำเนินงานตามแผนมีจำนวนจำกัดให้ลองพิจารณาดูว่าจะมีรายรับและแหล่งไหนบ้างจากจังหวัดจากการบริจาคหรือจากมูลนิธิและที่สำคัญการดำเนินงานตามแผนขออย่าให้เกิดความเสียหายกับโบราณสถานเป็นเด็ดขาด รองนายกเทศมนตรีลงพื้นที่ตรวจการติดตั้งและจัดทำบ่อดักขยะและไขมันในอาคารที่สร้างขึ้นใหม่ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีผู้อำนวยการกองช่างและเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ตรวจการติดตั้งและจัดทำบ่อดักขยะและไขมันภายในอาคารที่สร้างใหม่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดตามเทศบัญญัติเทศบาลนครแม่สอดได้กำหนดให้อาคารที่ปลูกสร้างขึ้นใหม่ที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบต้องมีการติดตั้งจัดทำบ่อดักขยะและไขมันก่อนที่ระบายน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำสาธารณะของเทศบาลนครแม่สอดเพื่อเป็นการกรองไม่ให้มีขยะไปอุดตันภายในท่อระบายน้ำอันเป็นต้นเหตุของการอุดตันของท่อทำให้เกิดการระบายน้ำได้ลำบากมากขึ้นโดยการติดตั้งบ่อดักขยะและไขมันในปัจจุบันบางอาคารจะใช้บ่อดักขยะและไขมันที่เป็นทั้งสำเร็จรูปมีขายทั่วไปซึ่งมีมาตรฐานมีชั้นกรองที่เป็นสัดส่วน ซึ่งหากจะเลือกใช้ก็จะมีหลายขนาดตามลักษณะของอาคารที่ปลูกสร้างขึ้นหรือบางอาคารก็จะจัดทำบ่อดักขยะและไขมันขึ้นมาเองแต่ก็ต้องเป็นไปตามแบบแปลนของเทศบาลได้กำหนดขึ้นและหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถขอเอกสารและปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้ที่กองช่างเทศบาลนครแม่สอด
นะครับท่าน ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดนะครับได้มอบหมายให้ผมนายคุณเครือวีระ พร้อมผอ.กองช่างนะครับผอ.อัศวินเกตแก้วนะครับพร้อมนายช่าง มาออกสำรวจการก่อสร้างในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครแม่สอดนะครับว่าการก่อสร้างนั้นนะครับว่า ถูกตามต้องตามแบบไหมนะครับ มีบ่อดักไขมันนะครับ ก่อนที่จะปล่อยน้ำเสียลงสู่ลำห้วยสาธารณะลำคลองสาธารณะนะครับ ว่าแต่ละหลังนั้นต้องอยู่ในระเบียบนะครับว่าต้องมีบ่อดักไขมันนะครับ เพราะเป็นเทศบัญญัติของเทศบาลนครแม่สอดนะครับ วันนี้ก็เลยพาช่างนะครับผอช่างกองช่างนะครับ ได้ออกสำรวจพื้นที่ที่มีการก่อสร้างอยู่ครับ
อ๋อโดยโดยรูปแบบทั่วไปที่มีการขออนุญาตปลูกสร้างอาคารทั่วไปในเขตเทศบาล ก็ต้องมีแบบรูปแบบ ตามมาตรฐานจะเป็นบ้านพักอาศัยจะเป็นอาคารพาณิชย์ จะเป็นโรงแรมจะเป็นคอนโดมิเนียม ก็ต้องมีระบบบำบัดน้ำเสีย นะฮะ ส่วนส่วนถ้าเป็น งานที่มีปริมาณการใช้น้ำมากๆมันก็ต้อง มีมีพื้นที่ มีมีปริมาตร ระบบบำบัดที่ดี นะฮะก่อนที่จะปล่อยน้ำเสียลงสู่ทางสาธารณะครับ
เทศบาลนครแม่สอดจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ นายกุลเครือวีระ นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมที่ปรึกษานายก สมาชิกสภาเทศบาล ปลัด และรองปลัดเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคม เจ้าหน้าที่กองงานวิชาการและแผนงาน เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น โดยกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการในช่วงเช้าจำนวน สิบ ชุมชน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อาคารชงโค โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน การจ่ายเบี้ยยังชีพในครั้งนี้เพื่อการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญ โดยมีการกำหนดนโยบายและแผนในทุกระดับที่เกี่ยวกับเรื่องการจัดสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุมากขั้นตามลำดับ เพื่อให้เพียงพอทั่วถึงและสอดคล้องกับสถานการณ์ทางสังคม เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถือเป็นสวัสดิการสังคมประเภทหนึ่งที่รัฐบาลจัดสรรให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป การจัดบริการและการดูแลผู้สูงอายุให้มีคุณภาพที่ดีนั้น การมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชน ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือประชาชนและผู้สูงอายุ ต้องเป็นผู้สะท้อนความต้องการของตน โดยชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเป็นฝ่ายสนับสนุนให้เกิดการแก้ปัญหาและการจัดบริการดำเนินงานต่างๆที่มุ่งเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชน เนื่องจากมีปัจจัยความพร้อมด้านทรัพยากรและทุนทางสังคม สามารถพัฒนาบทบาทท้องถิ่นในการดูแลผู้สูงอายุรวมถึงการหาแนวทางพัฒนาและเสริมสร้างการจัดสวัสดิการสังคมแก่ผู้สูงอายุต่อไป เกิดเหตุสามคนร้ายล่อลวงเด็กหญิงกะเหรี่ยงวัย สิบห้า ปี บีบคอกระทำชำเรากลางดึกค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจป้อมหนองบัว ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด รับแจ้งจากชาวบ้านที่กำลังจะไปตลาดตอนเช้าว่า พบเด็กหญิงอยู่ในสภาพยืนร้องไห้ กลางเส้นทางป่า ห่างจากถนนหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรสาขาแม่สอด ราว หนึ่งร้อย เมตร จึงนำกำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบเด็กหญิงกำลังยืนร้องไห้ตัวสั่นเครือ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำเด็กหญิงรายนี้ ขึ้นรถมาส่งยังโรงพยาบาลแม่สอด เพื่อให้แพทย์ตรวจหาร่องรอยการทำร้าย และก่อเหตุทางเพศ ทั้งนี้ตำรวจได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้นทราบชื่อคือ เด็กหญิงเปิ้ลนามสมมุติ เป็นเด็กหญิงชาวกะเหรี่ยงสัญชาติไทยอายุ สิบห้า ปีชาวอำเภอแม่สอด อาศัยอยู่กับพี่สาวที่เปิดร้านขายอุปกรณ์เสริมความงาม ในเขตแม่สอดเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา ได้เดินทางมาชมคอนเสิร์ตกับเพื่อนสาวด้วยกัน ที่งานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนสรรพวิทยาคม แล้วได้พบกับนายเบียร์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายปุงอายุ ยี่สิบ ปี และเพื่อนชายชาวพม่าอายุ ยี่สิบ ปีอีกหนึ่งคน หลังจากที่เที่ยวงานได้ถูกล่อลวงให้ไปเที่ยวต่อ แล้วถูกพาไปยังป่าละเมาะ หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด และทำการรุมข่มขืนกระทำชำเรา โดยนายเบียร์หรือพลทหารเบียร์สังกัดกองพลทหารที่จังหวัดตาก หลังลงมือข่มขืนยังได้ทำร้ายร่างกายโดยการบีบบริเวณลำคอให้มีการยินยอม มีเพศสัมพันธ์กับเพื่อนที่ชื่อนายปุงกับชาวพม่าที่รออยู่รวมอีกสองคนด้วย ล่าสุดเช้าวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจปกครองทหารพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองบัวตำบลแม่ปะ ได้ร่วมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบถุงยางอนามัยพร้อมซองและใบกล้วยที่ใช้ปูเป็นที่นอน กระทำการข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิง และทำการตรวจสอบรายชื่อวัยรุ่นในหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทราบชื่อและที่อยู่ผู้ก่อเหตุกระทำชำเราแล้ว เตรียมเรียกตัวมาสอบสวนต่อไป เทศบาลนครแม่สอดทำบันทึกข้อตกลงร่วม เอ็ม โอ ยู เพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยนครแม่สอด บ้านมั่นคงสู่ยุค เอ อี ซี ค่ะ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายสมานสุยะตุล นายกเทศมนตรีตำบลแม่ตาว นายชัยวิทย์พล ตังกิจ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน ร่วมกับผู้แทนเครือข่ายบ้านมั่นคง สอช จังหวัดตาก สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงราษฎรพัฒนาจำกัด สหกรณ์เคหสถานชุมชนบัวคูณเทศบาลนครแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำกัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดนูรุนอิสลาม กลุ่มออมทรัพย์บ้านราชแม่สอด กลุ่มออมทรัพย์บ้านเหนือมั่นคง และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน ได้ร่วมทำบันทึกข้อตกลงร่วม เอ็ม โอ ยู ที่ห้องโกเมน เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยนครแม่สอด เพื่อบันทึกความเข้าใจข้อตกลงร่วมมือ ในการดำเนินโครงการเกี่ยวกับการสนับสนุนการพัฒนาที่อยู่อาศัย ตามแนวทางโครงการบ้านมั่นคง ระหว่างหน่วยงาน และเครือข่ายดังกล่าว รายงานข่าวแจ้งว่าการทำบันทึกข้อตกลงร่วม เอ็ม โอ ยู เพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยนครแม่สอดบ้านมั่นคง มีประเด็นสำคัญใน เอ็ม โอ ยู สองข้อคือ หนึ่ง เจตนารมณ์สำคัญ เพื่อสร้างความมั่นคงในที่อยู่อาศัย พัฒนาเศรษฐกิจสังคม คุณภาพชีวิต ผู้มีรายได้น้อย เพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยเป็นแกนหลักในการพัฒนา เชื่อมโยงกลไกท้องถิ่น ร่วมสนับสนุนกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมดำเนินการ ร่วมรับผิดชอบ ในระบบบริหารจัดการชุมชนที่ดี ชุมชนท้องถิ่นที่ร่วมเรียนรู้ และปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาล สอง เพื่อให้เป้าหมายในการพัฒนาที่อยู่อาศัยกับผู้มีรายได้น้อย เกิดกลไกขับเคลื่อน และแก้ไขปัญหาด้วยกัน วางแผนร่วมกัน เกิดความโปร่งใสในชุมชนท้องถิ่น ในการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน เป็นการพัฒนาที่อยู่อาศัยในชุมชน และท้องถิ่น สู่ยุคประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี อีกด้วย ทิ้งท้ายข่าวกันในช่วงนี้จากกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ร่วมกันรณรงค์ติดริบบิ้นสีขาว เพื่อยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีค่ะ หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาวรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ